คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะเขาได้มีการจัดกิจกรรมเป็นงานบุญนะคะ วันนี้เลยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะกับโครงการบรรพชาสามเณรแล้วก็บวชศีลจาริณีนะคะรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะร่วมพูดคุยกับทางด้านของผอ.ทูลใจศรีพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผอ.เล่าคุณผู้ชมฟังก่อนเลยนะคะ ว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับ เนื่องเนื่องจากในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้าเมื่อเมื่อครั้งท่านยังยังพระชนชีพอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
นะเมื่อสิบปีที่แล้วครับ โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกมีดำริในการบวชสามเณร
ค่ะ
บวชศีลจารณีคือบวชน้องผู้หญิงเรียกศีลจารณีนะครับ
ค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะทีนี้ก็ตั้งแต่นั้นมานะครับ โรงเรียนของเราก็ทำเป็นประเพณีมาจนถึงวันนี้
อืม ค่ะ
ถึงปีที่สิบ
สิบแล้ว
ครับ แต่ว่าโควิดมาคั่นเราสองปี ก็เลยเป็นรุ่นที่แปดนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆเราดำเนินการมาสิบปีแล้วครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
อืม
ค่ะกิจกรรมของเราเริ่มวันนี้ใช่ไหมคะ
ผม เริ่มวันนี้เลยครับเริ่มตั้งแต่เช้านะครับ
ภาพรวม ภาพรวมบรรยากาศแต่ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างเล่าคุณคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
เอา มีความรู้สึกว่าเป็นพิธีการที่ทรงคุณค่ามากนะครับ
อืม
ค่ะ
ทางผู้ปกครองทางนักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจมากครับที่จะมาบวชแล้วก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนหนึ่งก็คือเป็นตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ด้วยนะครับ สืบทอด
ค่ะ
ศาสนาครับผม
ในแต่ละปีในแต่ละรุ่นที่เราจัดนะคะเรามีการจำกัดจำนวนน้องๆที่สนใจจะเข้าร่วมบวชไหมคะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ปีที่หกเท่านั้น
ชาย และหญิงเท่านั้นนะครับ
อืม
อ้อ
ที่จะ
ก็คือเป็นพี่ที่สุดในโรงเรียนแล้ว
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ปีนี้มีพี่บวชทั้งหมดกี่คนคะผอ
ตอนนี้เราบวชทั้งชายทั้งหญิงมีจำนวนเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน
ค่ะ
รวมทั้งชายทั้งหญิงเป็นสองร้อยห้าสิบสี่คน
ค่ะแล้วกิจกรรมหลังจากที่น้องๆบวชทั้งสองร้อยห้าสิบคนเขาจะไปใช้ชีวิตที่ไหนอะไรยังไงกิจกรรมเป็นยังไงบ้างเล่าคุณผู้ชมฟัง
อ๋อ
ครับในกิจกรรมนี้ก็คือน้องๆทั้งสองร้อยห้าสิบสี่คนนั้นก็จะแบ่งเป็นบวชเนนนะครับ
หน่อยค่ะ
ค่ะ
มีการโกนหัวมีการห่มจีวรจริงนะครับแล้วก็น้องผู้หญิงก็จะเป็นนุ่งขาวนะครับนุ่งขาวแต่ไม่ได้โกนผมนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการอยู่ที่วัดนะครับ
อืม
อยู่ที่วัดสามคืนนะครับจนถึง
ค่ะ
อ๋อ
วันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
วัดไหนคะผอคะ
วัดโพธิญาณครับจะแยกชายหญิงแต่เวลานั่งปฏิบัติธรรมก็จะแยกเป็นส่วนๆ
ใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับเวลา
อืม
นอนก็จะแยกส่วนกันนะครับเป็นส่วนๆแต่ปฏิบัติธรรมด้วยกัน
ค่ะ และ ค่ะและกิจกรรมนี้จะสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจของน้องๆได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมเพื่อเพื่อที่จะเป็นการสืบทอด พระศาสนานะครับ
อืม
แล้วก็จะให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง
อืม
นะ active learning จริงๆนะครับได้ปฏิบัติจริงได้อยู่วัดจริงได้ปฏิบัติธรรมจริงนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองที่เด็กจะได้เข้ามากับตัวเองจริงๆนะครับก็จะเป็นการเขาเรียกว่าพหุปัญญานะครับเด็กทุกคนได้เรียนรู้นอกจากเรียนรู้เรื่องวิชาการแล้วก็ยังได้มาเรียนรู้เรื่องของศาสนาและ
อืม
อืม
ได้มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีความรู้คู่คุณธรรมครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างงี้คุณผู้ชม คุณศิวพรชมรายการของเราอยู่นะคะอยากที่จะไป
ค่ะ
แหม ส่งบุญต่อให้กับน้อง ๆส่งอา
ร่วมบุญหรือว่าจะสนับสนุน
ร่วมบุญ
ครับ
ได้ยังไงบ้างคะ
ทำได้ยังไงบ้าง?
ครับมีมีอยู่สอง สองเส้นทางนะครับเส้นทางแรกก็คือบริจาคผ่านบัญชีบรรพชานะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับขออนุญาต
ค่ะ
เลขที่นะครับผม
ได้ค่ะท่านเชิญค่ะ
บัญชีเลขที่ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หก ศูนย์นะครับ
ค่ะ
สาขาท็อปแลนด์เดิมนะครับ
อ
ค่ะ
นะครับที่ที่ที่เราไปเปิดบัญชีไว้แต่ว่าท็อปแลนด์ใหญ่ก็รับไปต่อนะครับ
า
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ การที่ไปวัดโดยตรงนะครับไปขอ เป็นเจ้าภาพอาหาร
อืม
น้ำดื่ม
ค่ะ
ผลไม้ให้กับพ่อเณรและก็ศีลจรณีครับได้ครับ
น้องๆ
สามารถทำได้เช่นเดียวกันน้องๆบวชทั้งหมดเป็นระยะเวลา
ได้ครับผม
สาม วัน
สามวันครับ
สามวันใช่ไหมคะสามารถไปได้ทุกวัน
สามคืนสี่วัน
อ่า สามคืน
อืม
ครับซึ่งจะ
สี่วันนะคะ
วันที่ อาจจะมีกิจกรรมที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นวันนี้
ค่ะ
บวชตอนบ่ายโมง
ค่ะ
อืม
เมื่อเช้าโกนผม
ค่ะ
จะบวชบ่ายโมงแล้วก็วันที่สามสิบจะมีการจุดเทียนประทีปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง จะ พ่อเณรกับศีลจริณีเนี่ยจะเดินไปบิณฑบาตที่โรงเรียนครับ
อ๋
อ๋อ
ดังนั้นผู้ปกครองนะครับ
อ
ค่ะ
หรือผู้ที่มีจิตเมตตาจะทำบุญไปรอที่อนุบาลพิษณุโลกนะครับ
ที่ อ๋อ
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
กี่โมงคะ?
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
อืม
อืม หกโมงเช้าเลย
ก่อนที่จะไปทำงานสามารถไปทำบุญได้ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากที่เราตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมต่อเนื่องในวันถัด ๆ ไปจะมีอะไรอีกบ้างไหมคะ?
หลังจากวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
อ๋อค่ะสุดท้าย
ค่ะ
วันที่หนึ่งคือวันสุดท้ายของเรา
แล้ว
หลังจากตักบาตรเสร็จก็จะมีพิธีการลาสิกขาครับ
อื
ส่งโลกกลับบ้าน
ม ค่ะ ก็ไปกันร่วมกันได้นะคะที่วัดโพธิ์นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
วัดโพธิญาณครับผม
วัดโพธิญาณนะคะก็อยู่ใกล้
ครับผม
ๆ โซนนี้แหละค่ะ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเลยครับตั้งแต่
อืม ใช่ค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้เลยคุณผู้ชม
บัดนี้ สามารถไปทำบุญได้ตลอดเวลา
ดูรายการเราอยู่ตรงนี้ออกจากบ้านได้เลย
อา ค่ะ ใช่แล้ว
ได้เลยครับได้ได้ได้เลย
ไปที่วัดโพธิ์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ครับได้เลยครับ
เพราะว่าในช่วง สิบสามนาฬิกา
ค่ะ
จะเป็นกิจกรรม
จะบรรพชา
บรรพช
บรรพชา
ครับผม
า ใช้ระยะเวลานานไหมคะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึง
อ่าใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงครับ
อ๋อ สองชั่วโมงนะคะ
ครับผมจะเสร็จ
แล้วบรรยากาศในช่วงยามเย็นของวันนี้นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่าน?
ครับผม อ่าน้องเขาจะเข้าสู่อ่า พิธีการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเลยครับมีการแนะนำขั้นตอนการอยู่วัดแนะนำการสวดมนต์แนะนำพิธีการต่างๆที่จะไป
อา
อยู่อีก สองสาม วัน
ค่ะ
อืม
พระ พี่เลี้ยงพระวิทยากรจะเริ่ม
ค่ะ
ให้ความรู้กับลูกๆทันทีเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้อง ๆเขาตื่นเต้นขนาดไหนคะ
หลังจากนี้
ผอ. ขา อยากให้ ผอ. เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
น้องเขาตื่นเต้นมากนะครับเขาตั้งใจมากเพราะว่าน้องๆอ่ะถูกเทรนมาสองอาทิตย์แล้วนะครับว่าจะเข้าสู่พิธีการเนี่ยเขาก็จะเริ่มน้อมนำเริ่มเข้าใจนะครับแล้วก็เริ่ม
ค่ะ อืม
มีความรู้สึกว่าเขาจะได้ บวชแน่นอนนะครับเขาจะมีความรู้สึกว่าตั้งใจนะครับตั้งใจ
อาค่ะ ความตั้งใจที่เกิดขึ้น แต่
อืม
ตั้งใจ
ว่าการที่น้องๆเนี่ยมาบวชรวมกันอยู่จำนวนมาก ผู้ปกครองหลายๆคนก็กังวลใจเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เริ่มที่จะกลับมามียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอีกครั้ง ผอ.พูดถึงมาตรการการป้องกันตั้งแต่แรกเริ่มของวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับแรกเริ่มก็คือวันนี้ก่อนที่จะบรรพชาครับเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยน้องทั้งสองร้อยห้าสิบสี่คนเนี่ยนะครับจะต้องตรวจ เอ ที เค ให้ผ่าน
อือฮ
ค่ะ
นะครับ
ึ
แล้วพอเสร็จจากตรวจ เอ ที เค ให้ผ่านแล้วเนี่ยช่วงครึ่งของโครงการคือวันที่สามสิบเราจะสุ่มตรวจ
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จะตรวจให้ก่อนกลับบ้านคือวันที่หนึ่งหลังจากบรรพชาลาสิกขาแล้วจะตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้
อ
ค่ะ
น้องกลับบ้านได้
า
คุณพ่อคุณแม่ฟังแบบนี้นะคะ ก็สบายใจค่ะคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมค่ะ เพราะว่ามีมาตรการต่าง ๆ นะคะ ในการที่จะดูแลน้อง ๆ นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ในช่วงกลางกิจกรรม
อืม
แล้วก็ปิดท้ายกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นปีที่ แปด แล้วสำหรับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ ท่านผู้อำนวยการเองนะคะ ในฐานะเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ ตั้งความคาดหวังกับโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับเบื้องต้นก็คือเราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับอันนี้อันดับต้นอันดับสองก็คือเราอยากจะให้ลูกๆของเราได้
ค่ะ
ซึมซับกับบรรยากาศซึมซับกับความรู้ทางด้านของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงได้ปฏิบัติจริงเพื่อนักเรียนจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในโอกาสข้างหน้านะครับ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเราเน้นย้ำนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง นะคะ พร้อมช่องทางในการติดต่อที่จะร่วมทำบุญกับน้องๆ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ใช่ครับนะ ท่านสามารถที่จะ ติดต่อกับทางวัดได้โดยตรงโดยที่แจ้งความประสงค์ในการที่จะทำบุญในการที่จะ ร่วมบริจาคนะครับ ถวายอาหารถวายน้ำถวายนมนะครับได้ครับหรือท่านไม่สะดวกท่านจะโอนตามที่เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
อือฮึ
ที่แจ้ง
ค่ะ
เลขที่ของบัญชีนะครับโอนเข้าไปในบัญชีบรรพชาสามเณรได้โดยตรงเลยครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง
ค่ะ
ท่านผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดพิษณุโลกหรือ ทั่วๆไปนะครับร่วมทำบุญร่วมกันครับ
ค่ะ หรือไม่ก็ติดต่อได้ที่
ครับ
โรงเรียนอนุบาล
ได้เลยครับติดต่อที่อนุบาลได้ครับ
พิษณุโลกนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ในช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกานะคะ ใครที่อยากไปร่วมบุญนะคะ ก็สามารถไปร่วมบุญกับน้องๆได้ เพราะน้องเขาจะเข้าสู่พิธีอันสำคัญนะคะ
ค่ะ
และกิจกรรมที่สำคัญอีกหนึ่งวันนั่นคือวันที่หนึ่ง ไปร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา
หกโมงเช้าค่ะ
ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ มาบอกบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
อิ่มบุญตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก กค่ะผอ.ทุนใจศรีพรหมค่ะขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ช
ขอบพระคุณครับ
ะ
มค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ มีกิจกรรมโครงการอะไรนะคะ ที่ต้องการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ฝ่ายรายการโทรทัศน์ เอ็น บี ที พิษณุโลกนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง สอง หก แปด เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ inbox บอกแอดมินของเราเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะได้เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมในชุมชนของหน่วยงานของท่านนะคะ เพราะว่าช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที เป็นทีวีของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ